สวัสดีครับ วันนี้มาพบลุงอ้วน789 Channel แล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูงานติดตั้งจอ Android ในรถ BENZ E-Class W210 หลายคนอยากติดตั้งแต่ไม่รู้จะติดตั้งยังไงนะอยากใส่จอ 9 นิ้ว 10 นิ้ว ไม่รู้จะทำยังไงวันนี้ลุงอ้วนเลยพามาดูวิธีติดตั้งจอ Android วันนี้ลุงอ้วนจะติดจอ 9 นิ้ว โดยมีตัวแปลงจาก 1 ดินเป็นจอ 9 นิ้วนะวิธีติดตั้งเขาทำกันยังไง ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะมาติดตั้ง เดี๋ยวไปดูกันเลย วิธีติดตั้งเราจะเอาเนี่ยวันนี้เอาหน้ากากตรงนี้ เป็นหน้ากากแปลงจาก1ดิน อันนี้คือช่องเดิมของวิทยุ ส่วนจอเนี่ยมันใส่ได้ 9 นิ้วกับ 10 นิ้ว มีให้เลือกเลยทั้ง 9 นิ้วและ 10 นิ้ว เป็นตัวแปลง ที่จะใส่จอ Android ในรถที่เป็นวิทยุ 1 ดิน นะ <laughs> นี่เลย ตอบโจทย์เลยวันนี้ นี่เลย เดี๋ยวไปดูวิธีติดตั้งกัน ติดแล้วจะเป็นยังไง ใน BENZ W210 E-Class 210เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่เลยติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยนะเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้ว ใส่หน้ากากเสริมมาดูตำแหน่งว่า จอมันโอเคไหมดูมุมกล้องหลังดูว่ามันชัดเจนไหมลุงอ้วนเข้าเกียร์ถอยให้ดูมุมมองต่างๆเป็นยังไงเดี๋ยวลุงอ้วนให้ดูชัดๆนี่มุมด้านซ้ายด้านขวา จอเขาจะลอยออกมานิดนึงนะลักษณะของเขา แต่มุมไม่ติดเกียร์นะไม่ได้ชนหัวเกียร์อะไรอยู่ห่าง ดูตำแหน่งกล้องหลังอีกทีหนึ่งว่าโอเคไหมชัดเจนไหม ชัดเจนกล้องหลังเป็นระบบ AHD ความละเอียดสูง นะจอ Android เป็นจอขนาด 9 นิ้วจะใส่เป็น 10 นิ้วก็ได้หรือจะใส่ 9 นิ้วก็ได้แต่คันนี้เขาเลือกไว้ที่ 9 นิ้วลุงเอื้อนต้องใส่ตัวแปลง 9 นิ้วให้เขา 9 นิ้วจะพอดีกับคอนโซลเลยไม่ได้ห่างออกมาเยอะ เห็นไหมมุมซ้ายขวาดูให้ดูชัดๆเลยใครที่อยากติดตอนนี้ก็ ต้องดูให้ละเอียดนิดนึง ว่าติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยมันบังมุมต่างๆไหมบังแอร์ไหมบังสวิตช์ต่างๆไหมก็ได้มุมมองประมาณนี้ปุ่มแอร์ก็สามารถสัมผัสได้ทุกปุ่มเหมือนเดิมเกะล่างเปิดได้เหมือนเดิมก็แปลงเข้าชุดเดิมเลย นะโอเคเรียบร้อยใครที่อยากติดตั้งก็สามารถติดต่อลุงอ้วนได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนี่ โอเคขอบคุณมากครับ